สวัสดีครับ สวัสดีนะนะ แล้วก็น้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับ เป็นรอก Daiwa นะครับผม เป็นรอก Daiwa ทาทูล่านะครับ SV TW เจ็ดสิบ นะครับผม รอกตัวนี้นะครับผมคุณสมบัตินะครับ สามารถเล่นได้ทั้งช่อนชะโดกระสูบกระพงนะครับ เล่นได้หลายงานนะ เป็นรอกที่ขนาดเล็กนะครับ เป็นรอกที่ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ จับ smooth นะครับ อ่าหมุนลื่นอ่าหมุนลื่นนะครับ ลื่นนุ่มแล้วก็เนียนนะครับตัวนี้ อ่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ถามว่าเล่นอัดกระพงน้ำเช้าได้ไหม สบายมากนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้อัดได้เลยนะครับ กระพงน้ำเช้า เพราะว่าเฟืองข้างในตัวนี้เป็นทองเหลืองนะครับ ขึ้นมือช้ากว่าอลูมิเนียมนะครับผม รุ่นใหม่ๆส่วนมากจะเป็นเฟืองอลูมิเนียม ผมว่ายังไงก็สู้ทองเหลืองไม่ได้นะ ความคงทนนะ เบรกนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสี่ สี่กิโลนะรอกตัวนี้นะนี่ครับ ดีไซน์สวยนะครับ ดีไซน์สวยมากเลยนะเนี่ย หล่อเลยครับเนี่ยใครมีงบ ไม่ไม่ต้องไปถึงพวกอัลฟาก็ได้นะครับ ตีดีกว่าอัลฟานะ ผมเคยรีวิว ผมเคยทำไปแล้วนะรีวิวอะ แล้วหมุนลื่นและเงียบกว่าอัลฟาด้วยนะครับ เรื่องความ ความ smooth การตีอะผมว่าตัวนี้ตีดีกว่านะครับ แล้วสีสวยนะครับ สีสีสวย สีเหมือนเอาอ่า Daiwa Alpha Air ตัวใหม่นะครับ ไอตัวปียี่สิบนี่แหละ ปียี่สิบยี่สิบสามอ่ะ สีเดียวกันเลยนะครับ สีสวยนะ ชอบนะ ตัวนี้ผมยังชอบเลยนะ ตัวเองยังชอบเลยอยาก อยากเอาไปเล่นนะครับ แต่ไม่ได้เอาไป มันอยู่ในร้านนะครับ เอาไว้ขายให้ลูกค้า หมุนลื่นครับ หมุนลื่น หมุนเนียน หมุนนุ่มเลยนะ ตัวนี้นะเนี่ย ลายไกด์วิ่งแค่เขี่ยเบาๆนี่หมุน ลิบเลย สวยครับตัวนี้ แล้วอีกอย่างนะครับ งานชะโดนะ หลายๆคนถามว่า อุ้ยอัดได้ไหมรอกตัวนิดเดียว ได้นะครับ สามารถอัดชะโดได้นะ สองสาม โลสบายนะ แต่ถ้าไปเจอแบบใหญ่ๆ ได้ไหมได้นะครับ แต่ก็เบรกมันจะมันน้อยเกินไปนะครับ เบรกมันน้อยเกินไป เบรกก็แค่สี่กิโลบางทีมันไม่ไหวอ่ะ ปลาดึงมันลื่นนะ เจอใหญ่ๆนะ แต่ว่าอัดได้นะครับ ก็ค่อยเล่นได้เลย สวยครับ ตัวนี้สวย สวยมากเลย นี่ ไปหามาใช้กันนะครับผม ผมก็มารีวิวให้พี่น้องได้ดูเฉยๆนะครับ นี่ รอกดี เอามาบอกต่อครับ ตีโคตรดีครับผม ขอบคุณครับ